สาวๆคนไหนนะคะที่มีปัญหารักแร้คล้ำแล้วก็เป็นตุ่มหนังไก่ที่เกิดจากการถอนนะคะ เรามีตัวช่วยค่ะ ตัวนี้ค่ะครีมรักแร้ Shining ค่ะ คือเขาช่วยทำให้รักแร้เราขาวขึ้นและที่สำคัญนะคะ ลดตุ่มหนังไก่ทำให้ขนเราขึ้นช้าลงด้วยค่ะ วิธีการใช้ง่ายๆนะคะ คือใช้ครีมประมาณนี้พอค่ะ แล้วก็ทาไปเลยค่ะ เช้าเย็นหลังอาบน้ำนะทุกคน ทานวดนวดซึมๆนะคะ จะทำให้ครีมซึมไปถึงเซลล์ผิวด้านในนะคะ ช่วยลดตุ่มหนังไก่ทำให้รักแร้ขาวขึ้น แล้วก็ทำให้รักแร้เรียบเนียนด้วยค่ะ ขนที่ขึ้นมานะคะ จะเป็นขนที่อ่อนนุ่ม แล้วก็ขนขึ้นช้าลงค่ะ เมื่อขนขึ้นช้าลงก็จะทำให้กลิ่นกายเราลดลงนะคะ ระงับเหงื่อได้ดีมากๆเลยค่ะ เราสามารถใช้แทนโรลออนได้เลยนะทุกคน คือเห็นแบบนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้าใส่แต่งตัวแบบนี้นะคะ เพราะว่ารักแร้เนี่ยเป็นตุ่มหนังไก่ เพราะชอบถอนมากๆค่ะ ยิ่งถอนยิ่งสนุกเนาะ ตอนนี้เลิกแล้ว เพราะว่าไม่มีขนแล้วค่ะ ไม่มีขนให้ถอนแล้ว แล้วก็รักแร้เรียบแล้วค่ะ ไม่รักแร้ดำเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ครีมรักแร้ Shining อันนี้ปลอดภัยจริงๆ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คนท้องใช้ได้นะคะ แล้วถ้าพบสารอันตรายยินดีจ่าย หนึ่งล้านบาทค่ะ